กอบกานต์ Channel มาแล้วพาเที่ยวพากิน รับรองอาหารถูกลิ้นหากใครอยากกิน เชิญมาบ้านกอบการ ขอบคุณท่านผู้ติดตาม ขอบคุณท่านที่เข้ามาชม สองมือขอพนมแด่ท่านผู้ชม จากใจผมกอบการ ขอบคุณเด้อแฟนคลับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวมาพี่น้องมากินข้าวพี่น้องป่นเห็ดฟางพี่น้อง ก็มียำวุ้นเส้นพี่น้องยำวุ้นเส้นแซ่บๆพี่น้องนะ เต็มถาดใหญ่ๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆหาทานกิน แซ่บๆแซ่บ
เอาละบ่
ๆกินเลย
แล้วมันได้
เอาพวกเขาเนี่ย
เอา ไป
กินข้าวก่อนหิวข้าวเนี่ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวก่อนกินข้าวกับป่นเห็ดฟางพี่น้องแซ่บๆหิวข้าวพี่น้อง ผักหลายพี่น้องเนี่ย อืมแซ่บๆพี่น้อง กินมาทำมาใหม่ อืมอืม มันใหม่พี่น้อง เด้อซิมุนเส้นจำมุนเส้นเด้อพี่น้องแซ่บๆกันเด้อ คำใหญ่ๆพี่น้อง มีกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง จิ้มเข่าเลยยำมุนเส้น
คือเขาเป็นนะ
<laughs> พี่น้องพี่น้อง
กินข้าวเจ้าก็ได้
พอดีเลยท่าน พี่น้องกุ้งตัวใหญ่ๆ อืม อืม
ล้างมา
จ้างบ่ ดีบ่
กินนม
ล้างไปบ่
หืม
ต้องทางกินตัวเดียว
หืม
ทางกินตัวเดียวนะ
อืม
แต่ว่ายังปะ ไปละ
เอาไหม จ้างไหมเนาะ
คนคนคน เอา
อืมมา มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆไหมเนาะ เห็นปะ ไม่เห็นนะพี่น้อง บักพังผักบังมันลายเพราะ
เห็นอยู่
นั่นเอาครับ
อืม
อันนี้พวก
เออ
พี่น้องเห็นผักบัง มาอันกินกับอันนี้เข้ากันอยู่ได้กับอันนี้ กับบนเห็ดเนาะมันใหม่
ป่นกบ
อืมบนกบคืออยู่ มันใหม่พี่น้อง อืม กุ้งมีตัวใหญ่พี่น้อง <coughs> บุญนะ แพ้ไปทานกินไปทาน
อืม
กุ้ง
กินแล้ว
หืม
กินแล้ว กินเลยเด้อ
อืมอืม ผักกาดอ่ะ
ก็เอินมายังนะ
เอาผิดหวาน
อีกล้าน
<laughs> ยังหลายเลยพี่น้องแกมุนเส้นแซ่บๆ กินละทานเส้น
เนาะ
หืมกินละ อืม คำไหน ยังอ่ะ <coughs> อืมทั้งที่ฮะ
อ่ะกินไปแล้วละ
อืมเหลืออยู่มั้งเนาะ
กินจะอิ่ม
อืม
แปด
อืม
แปด แม่นวะ ไหม
ยิงปลาไปใหม่ๆบ้านเฮา
เขากินดิบคมกว่าหนึ่งป่าวะ
กินดิบแซ่บ ไม่ครับกินดิบ
มันเป็นไหม
มันไปเก้าๆนะยำ ยำเก้าๆเดี๋ยวมันดิบ
ผมว่าเป็นคนไทยเขากิน
กุ้งมันตัวใหญ่พี่น้อง อืม ไหน ไหน ยังอ่ะ อืมอืม ผักเกษตร ผักเกษตรเนาะ เฮ็ดน้ำ บ้านเฮาเอิ้นผักเกษตรกันละบ้านเฮากัน เพิ่นเขาเอิ้นว่าผักกระถินเนาะผักกระถินก็อยู่ตรงโพนมาเลยเนาะ
เชฟโก้เขาชนะ
หมูสับอ่ะ เอาบ่บนเห็ดมันหรือเปล่า พอยัง อืม กินแต่ผักอ่ะ อืม ยาวบ้าง ว่ายาวไว้แท้ไหม <laughs> ไปมา ไปทักมา ผักไหมน้องผักหลายๆ อืม อืม ผักบ่เข้าอืม
อาจารย์ให้ว่าเอา
น้ำผัก <laughs> บ่เข้าปาก
นี่ เป็นไหม
โน่
ยัง
กุ้งเอาละ กินละกุ้ง
ฉันไม่ยิบหรอก
มาพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ๆ ตัวไอ้แบบนี้รสกุ้ง ต้องใส่บวงแล้วมันยากบวง อ่ะ อืม อีกตัวหนึ่งพอแล้ว มาทันทีอีก
หมดแล้ว เช่าก็ได้
มันมือบ้า
ไปเช่าก็ได้ อิ่มเลย
อืม
ก็ว่าแล้วหมดละ เหลือแต่วุ้นเส้น
ทั้งที่ฮะ
ปิดรถนะ
ชิมนะ
พอแล้วบัตร ตัวนี้นะเด้
โอเคนะพี่น้องขอจบคลิปเพียงสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย